สวัสดีครับ แอดทวีศรีมูล คลิปนี้แอดจะได้มาสอนวิธีการไล่เปลวเทียนให้เบิดนะครับ วิธีการเบิ่งเปลวเทียนนะครับ ให้เฮานำกระจกส่องข้างของมอเตอร์ไซค์นะครับ มาส่องในท่อแกนกลางนะครับ เอฟ ซี จะเห็นแมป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 นะครับ เปลวเทียนนะครับ ลักษณะนี้ก็คือไม้เหลืออยู่นะครับ เฮาเฮ็ดจังไดนะครับ ก็คือโดยการที่ว่าเฮานำฟืนนะครับนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้เป็นการเผาไหม้นะครับ ของฟืนซื่อๆนะครับ กับไฟข้างล่างนะครับ เฮาก็ใส่ฟืนลงไปอีกนะครับ เฮาหย่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ การเผาไหม้ก็คือเตาข้างล่างนะครับไหม้ฟืนแค่นั้นนะครับ แล้วก็กระตุ้นเปลวเทียนนะครับนะครับ ให้มันลุกขึ้นมาอีกนะครับ แล้วที่นี่ความร้อนที่ว่าได้จากการเผาฟืนนะครับ ก็จะไปเผาไหม้ไหม้ฟืนที่ว่าเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ อันนี้บ่แม่นแก๊สนะครับ เป็นเพียงไม้นะครับ ที่เหลือจากส่วนฟืนนิดหน่อยเองนะครับ ลักษณะนี้เฮาก็เผาไปเรื่อยๆนะครับ ครับ หลังจากที่ว่าแอดไล่เบิดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ ครับ จะเป็นลักษณะที่ว่าเห็นแต่ถ่านแดงๆนะครับ ในท่อแกนกลางจะบ่มีเปลวเทียนเลยนะครับ แล้วที่นี่การไล่เปลวเทียนมื้อนี้นะครับเฮาจะไปสรุปในตอนเช้านะครับ ว่าผลงานของเฮาจะออกมาเป็นแบบใดนะครับ ว่าจะสำเร็จหรือบ่นะครับ ค่อยไปลุ้นกันตอนเปิดถ่านนะครับพรุ่งนี้นะครับ เช้าแล้วครับ เฮาไปลุ้นกันว่ามื้อนี้ถ่านที่ว่าเฮาไล่เปลวเทียนจะเป็นแบบใดนะครับ จะไหม้เบิดบ่นะครับ ไปเฮาไปเบิ่งกันครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ รู้สึกว่าได้ถ่านหลายนะครับ เพราะว่าเลยเขตเส้นนะครับ เส้นในนะครับ เห็นบ่เส้นแรกนะครับนะครับ ถือว่าปริมาณถ่านได้หลายมากๆนะครับ เดี๋ยวแอดจะเก็บถ่านใส่กระสอบเบิ่งนะครับว่ามันจะไหม้เบิดบ่นะครับ ถ่านก้อนใหญ่ครับ ที่ว่าแอดพานะครับ เห็นปะครับ ดีครับวิธีการนี้นะครับ เดี๋ยวแอดเก็บไปได้ ระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแอดจะเทนะครับ เทเลยนะครับ เพราะว่ามันเบาแล้วนะครับ มาสำรวจเบิ่งถ่านใกล้ๆกันครับ ไม่ดีอยู่นะครับ ก็นี่ครับ ไม่นะครับ ไม่ นี่ก็ไม่นะครับ ก้อนใหญ่ดี อันนี้เป็นแท่งนะครับ ครับ ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวแอดจะเก็บถ่านเบิ่งนะครับว่า เขาจะได้หลายกว่าคราวที่แล้วบ่นะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งถ่านกันครับ คราวนี้ได้หลายนะครับ ได้หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็ กระสอบที่สี่นะครับ คอนมา ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ วิธีการ บ่ว่าเป็นการตัดไม้หรือว่าการไล่เปลวเทียนนะครับ เป็นวิธีการที่ว่าดีนะครับ แล้วก็ ถูกต้องนะครับ ให้ไล่จุดนี้นะครับ ไม้จะบ่เหลือนะครับ นะครับบ่เหลือจะ ส่วนเลยนะครับ ไหม้เบิดนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับ นำวิธีการไล่เปลวเทียนไปใส่นะครับ เราก็จะได้ผลแบบแอดนะครับ ถ้ามีอีหยังสงสัยก็สอบถามมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ